คนคลั่งรัก แปด นักแสดงชาย มีแฟนแล้วคลั่งรักหนักมาก แต่ละโมเมนต์ที่เผยให้เห็นบ่งบอกว่าคนนี้จริงจังจริงๆ ไม่ได้มาเล่นๆนนชานนท์หรือที่หลายๆคนมักเรียกติดปากว่านนกุล ช่วงนี้กระแสข่าวคลั่งรักต้องยกให้คู่นี้เลยจริงๆ เพราะเป็นการออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำว่าอยู่ในช่วงที่คลั่งรักหนักมาก ของนนกุลกับความรักของนางเอกรุ่นพี่อย่างแอมทักษอร ทำเอาตอนนี้โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพราะนนกุลเคยออกมาสัมภาษณ์ยอมรับแล้วว่ามีความสัมพันธ์ดีๆ แต่ยังไม่ถึงขั้นใช้คำว่าแฟน ผมรอได้แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ความสัมพันธ์ยังเรื่อยๆเหมือนเดิมอย่างที่พี่เขาบอกเราเริ่มคุยกันจากการเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วค่อยๆมาก็ปีกว่าที่เพิ่งจะตกลงชอบกันทั้งสองคน อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เข้าใจว่ามันเป็นยุคที่อะไรก็เร็วไปหมด แต่ผมแค่รู้สึกว่าไม่ว่าจะความสัมพันธ์ในยุคไหน ถ้าจะเป็นให้ความสำเร็จที่ดีต้องใช้เวลา ทุกวันนี้เวลาทั้งสองลงรูปทีไรต่างฝ่ายต่างมักจะเข้าไปคอมเมนต์แซวกันและกันอยู่เสมอ ทำเอาโซเชียลแบบเราไม่ได้เห็นต้องฟินจิกหมอนตามกันไปเลยล่ะจ้า เจเจกฤษณภูมิ บทบาทของผู้ชายคลั่งรักจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับหนุ่มเจเจ ที่ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกับแฟนสาวต้าเหนิงกัญญวี ต้องบอกเลยว่าเห็นแต่ความหวานไม่มีพัก และไม่มีลดลงไปเลย เพราะทางด้านเจเจมักจะมาลงรูปความสวีทหวานของแฟนสาวอย่างต้าเหนิงให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทางด้านต้าเหนิงเองก็ไม่ยอมแพ้มีลงรูปสาดใส่ความหวานเหมือนกัน แต่คงสู้ความคลั่งรักของเจเจไม่ได้เลย ถึงขั้นต้องบอกเลยว่าขาดต้าเหนิงไปไม่ได้จริงๆ แต่ละคำที่ให้สัมภาษณ์ทำเอาพี่ๆนักข่าวเขินแทนในโซเชียล จนหลายคนบอกเลยว่าเจเจไม่ควรมีคนเดียวในโลก นายณภัทร คู่รักที่มาแรงมากในตอนนี้ไม่ว่าจะขยับไปไหนทำอะไร มักจะเป็นที่น่าสนใจของแฟนๆอยู่เสมอ ที่ได้คบหาดูใจกับใบเฟิร์นพิมชนก หลังจากที่แฟนๆเรียกร้องให้เปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง ในที่สุดสองคนนี้ก็ได้เลื่อนสถานะกันสักที ตั้งแต่เปลี่ยนสถานะกลายเป็นคบหาดูใจกันนาน ต้องบอกเลยว่าคลั่งรักกันหนักมาก เวลางอนทีไรก็รีบง้อทันทีไม่มีรอ ตำแหน่งคลั่งรักประจำปี สองพันยี่สิบสาม ยกให้นายณภัทรไปเลยจ้าหมากปริญ เจ้าพ่อป้ายแดงที่เพิ่งเข้าประตูวิวาห์กันไปของหมากปริญและคิมเบอรี่ นอกจากจะเป็นนางเอกในละครแล้วยังเป็นนางเอกในชีวิตจริงของหนุ่มหมากด้วย หากใครได้ติดตามคู่นี้จะรู้เลยว่าสองคนนี้ไม่ได้เพิ่งมาคลั่งรักสวีทหวานกัน แต่สองคนนี้เขามอบความรักดีๆให้กันมาตั้งแต่คบหากันใหม่ๆแล้ว กระทั่งล่าสุดแต่งงานไปแล้วหมากยังได้ออกมาเปิดใจด้วยว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมาก ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก นั่งดูรูปก็รู้สึกเหมือนอยู่ในโลกนิยาย น้ำตาไหลก่อนวันแต่งงานด้วยซ้ำ เพราะภายในงานมีแต่คนที่เรารู้จักและคนที่พร้อมจะทำเพื่อเราสองคนวินาทีแรกที่เห็นคิมเบอร์รี่ตะลึงมากเพราะเขาสวย สำหรับฉายาพระเอกหมื่นจูบ เรียกได้ว่าเป็นแสนเป็นล้านเลยก็ได้ เพราะจูบแก้เขินมาดูคลิปว่าหลังแต่งงานก็รู้สึกว่ามันเยอะจริงๆตูมตามยุทธนา ได้กลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยของนักร้องนักแสดงตูมตามยุทธนา ที่ได้มีรักกับแฟนสาวนอกวงการอาหลี แม้ในตอนแรกหลายๆคนจะบอกว่าความรักของตูมตามกับอาหลีแต่งงานกันเร็วเกินไป เพราะยังคบหากันไปได้ไม่นาน แต่เมื่อเป็นคนที่ใช่จึงไม่อยากรอ ได้สวมแหวนแต่งงานกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยบทสัมภาษณ์ในแต่ละครั้งตูมตามมักจะบอกเสมอว่าตนคลั่งรัก จนบางทีอาหลียังกลัวแต่เป็นแค่ช่วงแรกที่จีบ หลังจากนั้นถึงกับบอกเลยว่าคลั่งรักเบาๆหน่อย เพราะฝ่ายชายอยากเปิดตัวมาก อาหลีเป็นคนที่ทำให้เปลี่ยนไปคือรักแท้ที่ตนตามหา ณเดชน์คุกิมิยะ จากความเป็นคู่จิ้นในวันนั้นสู่การเป็นคู่จริงในวันนี้ของพระเอกคนดังณเดชน์และนางเอกสาวยายาอุรัสยา ตั้งแต่เปิดตัวจริงจังว่าไม่อยากเป็นเพียงคู่จิ้นเพราะพระเอกณเดชน์ของเราก็แสดงความคลั่งรักให้ได้เห็น ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเก็บความทรงจำของสาวยายาเอาไว้ในอินสตาแกรมขนาดชนิดที่ว่าห่างกันทนความคิดถึงไม่ไหวถึงขั้นบินไปหายายาทันทีล่าสุดก็มีโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงานที่อิตาลีกันไปแล้วคราวนี้ก็รอลุ้นกันแล้วจ้าว่างานวิวาห์ของคู่นี้จะถึงเมื่อไหร่เพราะณเดชน์ได้บอกเอาไว้ว่าจะรอให้งานแต่งของหมากคิมกันไปก่อนอยากให้ทุกคนโฟกัสที่คู่นั้นงานนี้ทางฝั่งณเดชน์จะเล่นใหญ่แค่ไหนต้องรอลุ้นกันได้เลยจ้า เต๋อฉันทวิชช์ความรักหวานฉ่ำจะพลาดความคลั่งรักของคนนี้ไปได้ยังไงกันสำหรับเต๋อฉันทวิชช์ที่ได้คบหาดูใจกับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาซึ่งปีที่แล้วครบรอบห้าปีใหม่เพิ่งจะออกมาเล่าโมเมนต์หวานให้ได้ฟังว่าเต๋อคลั่งรักต้นหนักมากบอกรักทุกวันเลยแต่ล่าสุดปีนี้ครบรอบหกปีเต๋อก็ยังคลั่งรักกว่าเดิมอีกตอกย้ำสถานะนี้ด้วยการเนรมิตห้องโถงและมุมภายในบ้านหรูให้กลายเป็นทุ่งกุหลาบสีขาวทั้งหมดพร้อมยังได้มีแคปชั่นด้วยว่าเมื่อหกปีที่แล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตผมและกลายเป็นความสุขของผมจนถึงวันนี้นอกเหนือจากความสุขใจเธอยังเป็นความสบายใจและความภาคภูมิใจที่สุดของผมรักหนูที่สุดในโลกเลยขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะที่รักเรียกได้ว่าหวานจริงอะไรจริง อาเล็กธีรเดชหวานน้ำตาเด้งพี่ต้องยกให้คู่นี้เช่นเดียวกันสำหรับอาเล็กธีรเดชที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหากับแฟนสาวอย่างโบเมลดาคู่รักบันเทิงที่คลั่งรักกันหนักมากเสิร์ฟความหวานมาให้ได้เห็นถึงที่ทำเอาแฟนๆฟินจิกหมอนกันทั่วหน้ามักจะมาลงรูปคู่ให้ได้เห็นกันอยู่เสมอจากที่ไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยครั้งอวดความหวานสาดใส่กันไม่มีหยุด